นะเนี่ย อ่า patch ใหม่มาไม่ทันตั้งตัว เห็นปุ๊บนี่ตอนเข้าปุ๊บนี่บอก เออเวอร์ชันเกมของคุณมันชั้นต่ำเกิน เอาเฮ้ย ต้องโหลดยังไม่ได้โหลด patch เออเวอร์ชันเกมของคุณมันชั้นต่ำเกินไป กรุณาเป็นชนชั้นสูงให้มากกว่านี้เพื่อรับชม The Marvels เร็วซีตื่นเต้นทนรอไม่ไหวแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบสามเมกมันทำมันนานขนาดนี้แล้ว อ่า <laughs> เวอร์จังวะ <laughs> ให้เดาว่า uniform แม่งเข้ามาสามชุด อ่ะสี่ก็ได้โอเค ขอบคุณครับมิโจสามเก้าเจ็ดสิบสี่เดือนขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม ห้าม spoil The Marvels ในนี้นะครับ เพราะว่า หนังเพิ่งเข้าวันนี้วันแรกแล้วนี่มันเป็นคลิปส่อง patch นะครับผม ไม่ได้เลยใคร spoil ปุ๊บคุณจะโดนยิงลำแสงแล้วพุ่งชนปิ้วปิ้วปิ้ว มาแล้ว มามีตัวละครตัวใหม่ไหมเนี่ยมีตัวละครตัวใหม่ไหมเฮ้ยพอเด้งมาให้เติมจังเลยคนก็ตังไม่ค่อยมีจะบ้าเนี่ยเอามาอีกแล้วยังยังยัง เฮ้ยพอแล้ว โอ้ย เน็ตมาเบลมึงไม่ดูกระเป๋าตังคนเล่นหน่อยวะ มันเด้งจังเลย ดูสิครับตัวละครใหม่มีตัวไหนครับผม ไม่มีนะครับผม แข่งนี่เราเคยส่องไปยัง <laughs> แข่ง เหมือนจะเคยแล้ว เออแข่งนี่คุ้นๆนี่ไม่มีนะครับผมเอามา มาดูสงสัยรีบมารีบไปแน่เลยเอ้ยอ๋อแต่มันมี uniform อันที่มันมากระปิดกระปอยอยู่ด้วย เออ เฮ้ยเยอะกว่าที่คิดเออผมคิดว่าจะมีสามมันมีสี่ อ้าว แล้วไอ้ที่มากระปิดกระปอยมีไหมอะไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอครับ ไม่มีใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นมาเลยเพราะซิสเตอร์ ซิสเตอร์กริมแล้วก็อันนี้ไปเนี่ยอ๋อมี Ghost Rider เออใช่คุ้นๆว่าเหมือนมีแต่ในนี้ทำไมมันไม่มา มีที่เป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมมี Ghost Rider แล้วก็มีอ่าเจ๊ผมแดงชื่ออะไรนะเดี๋ยวเราไปส่องอันนั้นก่อนแล้วกันครับเอ้ยไม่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 ผมว่า เราไปส่องทีหลังไหมเผื่อมัน peak กว่าเออ มาส่องอันนี้ก่อนแล้วกันอ่ะมาดูโมนิก้าแลมโบกีนี่นะครับผมโมนิก้าแลมบัวนี่โอ้โหสุดยอดครับหนึ่งในตัวละครที่โอ้โหคุณดูแล้วคุณจะต้องตราตรึงและหลงรักเธอมากๆในใน ในวันด้าแน่ๆเลยใช่ไหมพวกคุณจะแคร์ตัวละครตัวนี้มากคุณอยากเห็นเขาใน The Marvel สุดๆนะฮะนี่ uniform เดิมสเปกตรัมนี่ผมชอบมากนะครับ โมนิก้าแลมบัวนะครับกับความเหมือนความเป๊ะนี่เอาไปเลยนะครับผมสิบเต็มนะครับอันนี้คือเท่กว่าในหนังอีกต่างหากมากเลยดู skill ที่เปลี่ยนกันครับผม มา อู้ โอ้โหเปิดตัวเท่ใช้ได้นะครับผมมา skill หนึ่งเป็นไง โอ้โหพุ่งชนแล้วเสียงเอฟเฟกต์ดังชีพแป๊บหนึ่งนะครับลดหน่อย ดังมาก ขอทีดิขอทีโอ้โหพุ่งชนแล้วยิงแสงเฮ้ยเอฟเฟกต์สวยครับผมเจ็ดเต็มสิบเลยครับผมโอเคมา skill สองเป็นไง เฮ้ยโอ้โหอันนี้ก็เท่ยิงแสงปุ๊บแล้ว warp ไปตรงจุดแสงที่ยิงอันนี้อันนี้โอเคอันนี้ create เก้าเต็มสิบเลยดีกว่าอันนี้ดีกว่าที่คิดมาก skill สามเป็นไงครับ แล้วต่อต่อเย็บเย็บแบบมวยสากลแล้วปล่อยหมัดคู่เนี่ยแปดเต็มสิบเฮ้ยผมไม่คิดว่าผมไม่คิดว่ามันจะดูดีขนาดนี้อยู่นะ skill สี่เป็นไง อืมปงปังปงปังแบบแวบตุ้มตามโอเคเยี่ยมเยี่ยมเจ็ดเต็มสิบครับใช้ได้อยู่นะ skill ห้าเป็นไง โอ้มีระเบิดพลังแล้วเอ้ยโอ้โหมีทำแบบเหมือนในตัวอย่างหนังที่แบบฟุบแล้วปุ๊บแล้วเปลี่ยนโอ้อันนี้สิบเต็มเลยครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลย ทำทำออกมาดีอันนี้จะมีฟุบฟับฟุบฟับไหม อ่า ไม่ใช่เว้ยอันนี้เป็นอเมริกาซาเวจ ไม่ใช่ ซาเวจ เอาไปหนึ่งเต็มสิบพอครับไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับ กับหนัง อ้าว ความนุ่มฟูติดลบ อะไรเนี่ยเอาเอาอเมริกาซาเวจมาทำไมซาเวจด้วยนะไม่ใช่ซาเวจ ต่อไปนิกขายหัวเราะครับผมมาครับสำหรับ uniform อันนี้เหมือนเป๊ะเลยครับโอ้โหไม่เหมือน อันนี้คือยังไม่เหมือนแซมูเอลแจ็กสันเท่าไหร่นี่ก็ยังไม่ค่อยเหมือนนี่เป๊ะเลยอันนี้สุดยอดมากสิบเต็มครับผมมาดู skill ที่เปลี่ยนกันครับผม มาครับขอบคุณคุณฮิรุมิหนึ่งสามเมื่อกี้นะฮะไงไง โหแล้วจะเอาอะไรไปสู้วะในนั้นแม่งนั่งลูบคางแมวอย่างเดียวเลยใช่ไหมอ๋อแต่ก็มีซีนเท่ๆอยู่เรามารอดูเลยครับ skill หนึ่ง ไม่ใช่ปุ๊บกิ้งมันยิงยิงอือหือห้าเต็มสิบครับผม skill สองไปไง อือขว้างระเบิดและยิง สามเต็มสิบครับ skill สามเป็นไง ปิ้ว ตูมนี่ไงแล้ว ใช้ได้ครับเลยได้ว่าเรียกกองหนุนมาเป็นกองกำลังเสริมขับยานบินมาแล้วเอาบาซูก้าของตัวเองสอยเพื่อนร่วมทีมเพื่อให้ยานของเพื่อนร่วมทีมตกลงมาใส่หัวศัตรูนี่คามิคาเซ่เต็มสิบไปเลยให้มันรู้ซะมั่ง เออ skill สี่เป็นไงครับ ปาระเบิดเลย โอ้โหอันนี้ถือว่าใช้ได้นะนี่ฮะ ปาระเบิดควันมองไม่เห็นปุ๊บแล้วขับรถมาเหยียบนิกฟิวรี่อีกทีหนึ่งแล้วรถนี่ก็ยิงตูมตามตูมตามถล่มและนิกฟิวรี่ก็ฟื้นคืนชีพกันอีกครั้งด้วยตาฮิติ skill ห้าเป็นไงครับ โอ้ ยิงขึ้นมาแล้ว อือหือนี่ก็เท่ ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วให้กำมลาข่านมาปล่อยพลังครอบตัวเองแล้วปล่อยพลังใส่ตัวเองครับผม ถือว่า create สุดๆไปเลย เยี่ยมมากสิบเต็มดิอย่างเงี้ยทั้งเงี้ยคิดได้ไงวะนะ skill หกเป็นไง โอ้โห สุดยอดกระโดดยิงลำเนี่ยเนี่ยนะ ยิงลำแสงชี้เป้าปุ๊บแล้วส่งจานดาวเทียมยิงลำแสงลดทำลายล้างลงมาถล่มตรงจุดที่ตัวเองยืนอยู่เพื่อให้ตัวเองตายไปด้วยแต่ไม่เป็นไรเพราะนี่ฟิลลี่เป็นอมตะนี่เองสิบเต็มไปดิ create สุดๆ skill แม่งล่อตัวเองหมดทุกที่เลย ใช้ได้ใช้ได้ แม่สบายเพชรแล้วไม่ต้องไปเสียแล้ว ทีนี้มาดูกำมลาข่านครับผมโอ้โห <laughs> อันนี้ สิบเต็มครับอันนี้ได้ไม่ใช่แปดเต็มแปดเต็มสิบแล้วกันผมรู้สึกว่ามันทำออกมาสวยเกินไม่เคารพต้นฉบับฮะ ต้นฉบับมันโอ้โหอันนี้ก็สวยเกินไม่เคารพต้นฉบับฮะ ควรจะให้เคารพต้นฉบับมากกว่านี้โอ้แต่นี้อันนี้ดีมากอันนี้อันนี้ไม่ต้องเคารพต้นฉบับอันนี้ถีบหน้าต้นฉบับไปเลยแต่ดูเป็นมิสมาเวลที่สุดแล้วแต่นี่ทำดูดีเกินไปผมว่าในเวอร์ชั่นปุ๊กปิ๊กของในในซีรีส์ก็ดูน่ารักดีทีนี้เนี่ยว่าอันนี้ดูไม่เหมือนเลยหน้าหน้าตาก็ไม่เหมือน skill ที่เปลี่ยนหน่อยดูสิ มันดูไม่มีเสน่ห์เท่าแบบในในหนังนะตอนนี้มันดูหน้าตาเป็น Polygon Dynasty Warrior ไปหน่อยอันเนี้ย มันเหมือนแบบภาพที่ใช้ เอ ไอ แต่งอะไรอย่างเงี้ยเลย ในหนังดูดีกว่า skill หนึ่งเป็นไง อืมสไลด์แล้วโอ้โหแล้วก็ acrobatic นี่ เจ็ดเต็มสิบไปครับ skill สองเป็นไง โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมันมีอะไรกว่าที่คิด มีหมัดเชิงมวยโอ้ทิ้งส้น คิวบูดีกว่า The Marvel ทั้งเรื่องไปโอ้โหนี่เอาไปเลยฮะ เจ็ดเต็มสิบครับ skill สามนี่มีแมวด้วย อ๋อโอ้เป็นการเล่าที่ดีฮะไม่มีการ spoil อะไรเพราะว่าไอ้แมวนี่เห็นมาตั้งแต่นานแล้ว แมวมาปล่อยพลัง tentacle ลา Blue Girl นะครับอันนี้เอาไปเลย เจ็ดเต็มสิบครับผมเอาไปหนึ่งเต็มสิบพอผมไม่ชอบ tentacle โอเค skill สี่เป็นไง โอ้ปล่อยปล่อย โอ้โหตีลังกาหลังแล้วลงมาทุบอันนี้ใช้ได้เลยเจ็ดเต็มสิบครับ skill ห้าเป็นไง อ่านี่สลับพลังแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนกันเหมือนกันต้องใส่อีกชุด uniform หนึ่งแม่งเหมือนกันแน่เลยผมว่า ก็ให้คะแนนเท่าเดิมถ้าอย่างนั้นอ่ะ skill หก เป็นไงครับ หมุนหมุนหมุนแล้วทุบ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 ข้าไม่ชอบฮักด้วยซ้ำมันก็เอาแต่ทุบทุบทุบ เออข้าชอบแบนเนอร์มากกว่า เอาไปห้าเต็มสิบพอ อ่า เอ๊ะ เหลือ The Marvels นะแต่นี่เป็นหน่วยที่มีแมวไม่แล้วแล้วยังไงแล้ว เออ ไม่ใช่ว่าเอาเอาอะไรเอาแมวไปยัดใส่อะไรก็ได้แล้วเราจะให้คะแนนเต็มหมดแมวต้องน่ารักพอด้วยสิ อันนี้สุดยอดมากครับ The Last Avenger นี่สุดยอดไปเลย ส่วนนี้ก็เหมือนในหนังเป๊ะเลยครับอันนี้ไม่โอ้โหนี่ เต็มเต็มสิบเลยครับเหมือนในหนังเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นเจบรีของจริงก็ต้องทำหน้าแข็งๆหน่อยทำหน้าบึ้งๆนะ ตัวอย่าง skill ครับ โอ้โหเปิดตัวอืม skill หนึ่งเป็นไง เฮ้ย เร็ว อืยอดครับหกสิบครับผมโอ้โหเดี๋ยวมันต้องมีตอนระเบิดพลังแล้วถ้า skill มันจะขยายด้วยว่าสเกลขยาย skill สองเป็นไง โอ้ปล่อยพลังกระจายครับผมสามเต็มสิบครับแค่นี้ท่าก็เยอะกว่าในหนังแล้วครับ skill สามเป็นไง ระเบิดพลังตี ตี ตีโอ้โหตี อู้แปดเต็มสิบไปเลยครับขยันทำเอฟเฟกต์ตีตี ตีตี ตี skill สี่เป็นไง พุ่งพุ่งพุ่งต่อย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 โอ้โหรัวครับรัวอือหือท่าเออถ้าคิวบูดีกว่าหนัง The Marvel ทั้งเรื่องอีกนะเนี่ยโอ้โหตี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  โอ้โห แปดเต็มสิบครับนึกว่าดราก้อนบอลกันเลยทีเดียว skill ห้าเป็นไง โอ้โอ้โหโอ้โหสลับเป็นกำลาขาดมาตูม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 โอ้โหแล้วปิดฉากโอ้โหนี้สิบเลยครับ มีการกลับมาปิดฉากด้วยอันนี้ถือว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดี อ่ะไม่มีแปลงร่างว่ะ อันนี้คือตุบๆๆเฉยๆจริงๆ skill หกเป็นไงครับ อืมเหมือนเดิมปะบินออกไปนอกโลกแล้วก็มาแล้วมาโซยปะ ไม่ใช่เว้ย โอเคห้าเต็มสิบไปอันนี้ อ่า เก่งใช้ได้นะ อันเดิมผมซื้อไหมไม่ได้ซื้ออันเดิมอ๋อใช้อันนี้อยู่อันเดิมใช้ End Game อยู่ อ่ะทีนี้ เอ่อ อ้าว มันมัน มันอยู่ที่ไหน Ghost Rider มันอยู่ไหนวะ เอ้ยต้องเลือกอันยังไม่มีไหมที่ยังไม่มีไหม จะได้สแกนง่ายกว่า ไม่มีให้ส่องด้วยเหรอ ไหนวะทุกคนตาดีช่วยชี้ด้วยนะครับช่วยชี้เป้าช่วยชี้จอด้วยนะครับผมตาไม่ค่อยดีด้วยแล้วผมมาเลื่อนหา เดี๋ยวเสียเวลาครับแล้วนี่เราตัดแบบ ย้อนเต็มๆหรือมันอยู่ล่างๆผมหาไม่เจอทุกคนพิมพ์ Ghost Rider แล้วกันเลยเหรอคนบอกเลยเนี่ยคนดูสุดยอดนะฮะ เขาตาดีมากทั้งที่เขาเป็นคนดูนะเราเป็นคนเล่นเนี่ยแล้วดันเลื่อนไม่เจอ <laughs> เฮ้ยในวะ uniform อ่ะเจอซินแล้วอ่ะเอาซินก่อนแล้วกันครับ เจอซินแล้วอันนี้เข้ามาแบบกระปิดกระปอยก่อนหน้านะฮะซินการกลับมาของเรสอันนี้เอาไปสิบเต็มสิบครับผม เดิมเป็นประมาณนี้ก็ดูเท่แล้วอันนี้คือเท่หนักมาก แค่ใส่หน้ากากนี่ก็ได้สิบคะแนนแล้วเหรอ ดูสิโหเปิดตัวไหม skill หนึ่งเป็นไง กลาดยิงแล้วยิงด้วย ไรเฟิลนะครับผมไปสามเต็มสิบ skill สองเป็นไงครับเคลี้ยงระเบิดและยิงระเบิดตูมตามแล้วระเบิดเป็นไฟฮะสี่เต็มสิบ skill สาม โอ้โห สิบเต็มสิบไปเลยครับแม่เจ้าเลเซอร์เยอะดีเลเซอร์ว่าเยอะแล้วกระสุนนี่เยอะพอๆกันเลยโหอันนี้เท่นะเป็น skill ที่ โดยส่วนตัวรู้สึกแปลกใหม่มากสำหรับเกมนี้เออผมไม่คิดว่ามันจะอลังขนาดนี้ skill สี่เป็นไง โอ้เดินยิงครับเดินยิงชิวๆกระโดดตีลังกาหลังแล้วทิ้งระเบิดไฟแบบเหมือน skill อันนี้เป็นยิงระเบิดยิงระเบิดไฟ อันนี้ยิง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 ปุ๊บแล้วทิ้งระเบิดไฟเหมือนกันแต่ว่าเอฟเฟกต์ประกายสวยมากเก้าเต็มสิบไปเลย skill ห้าเป็นไงครับ โอ้โอ้โหอ้าวแค่นี้เองเหรอประมาณเจ็ดแล้วกันเจ็ดเต็มสิบครับผม skill หกเป็นไงฮะ โอ้ เฮ้ยโหเท่ว่ะแก๊งสเตอร์ โอ้โหแล้วเป็นสัญลักษณ์ไฮด้าบนพื้นแม่เจ้าแก๊งสเตอร์ อันนี้ไปสิบเลยครับผมใช้ได้เลย เอาละครับ เอ๊ะซินมาแล้วแล้ว Ghost Ghost Kamen Rider ผมแม่งอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเป็นขาวดำเนาะเดี๋ยวเราต้องสังเกตดีๆคนดูต้องมาลุ้นกับการที่ไอ้นี่มันจะมองเห็นหรือว่าเจอแล้วครับผมนี่โอ้ โห ไม่ช่วยอันนี้ว่าธรรมดาแล้วอันนี้ แค่เห็นก็รู้ว่าต้องเจ๋งแน่เดี๋ยวนะเนี่ยอันนี้ เออมันยกระดับมอไซค์มันอะไรขนาดนั้นวะนะ เอออันนี้เดินตีนเปล่าไหมเฉย อันนี้ว่ามอไซค์โหดแล้วนี่อื โอ้โห รู้เลยว่า skill โคตรเจ๋งโคตรเท่แน่ๆ Ghost Rider การกลับมาของเลช โอ้โห โอ้โหคุณดูเปิดตัวโอ้โหคนละทีมงานว่าวะเนี่ยทำไมดูขยันจังวะ โอ้โหวิ่งปุ๊บแล้วมีรอยฟงรอยไฟโอ้โห สิบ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 ครับผม skill หนึ่งเป็นไงครับ อือหือดูเกี่ยวเกี่ยวฟาดฟาดและเอฟเฟกต์ก็เป็นเอฟเฟกต์แปลกใหม่ด้วยทำไมเขาขยันจังอ่ะเนี้ย อือหือฉันจะซื้อมันได้ยังไงอย่าบอกนะชุดนี้เจ็ดร้อยอ่ะ อันนี้ แปดเต็มสิบ skill สองเป็นไง โอ้โหบลืนโอ้โหแล้วพ่นไฟบลืนโอ้โหสิบเต็มสิบครับผม แม่เจ้ามันทำไมมันเท่อย่างนี้เอาเฮ้ยมีหยุดด้วยมีหยุดมีหยุดได้ด้วยซิ่งอย่างเดียวพออะไรเงี้ย โอ้โห skill สามเป็นไงครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย สิบสิบเต็มสิบเอออย่าบอกนะชุดนี้ราคาเจ็ดร้อยอ่ะ หรือว่า หรือว่าราคาปกติทั่วไปมันเป็นไปได้หรอ เออ แค่มอไซค์มันก็แหวนแหวนแหวนแล้วกันเออแหวน แหวนขับเล่นได้เลย skill สามนี่คือเท่จัดอะสิบเต็มสิบเลยฮะโอ้โห ดูมันแล้วมันจะมีดึงกลับแล้วระเบิดพลังอีกอันนี้มันชาร์จได้ป่ะอันเนี้ย อ๋อไม่ได้ไปใช่ มันเท่จัดๆเลย Ghost Rider อันเนี้ย skill สี่เป็นไงครับผม โอ้โห chainsaw โอ้ยยังมีพ่นทับอีกสิบเต็มสิบครับผมแม่เจ้าซื้อชุดขายเฉพาะวันฮาโลวีนครับ โอ้โห อือหือ แม่ มันต้องสิบหมดแล้วมั้งป่านเนี้ยเออ skill ห้าเป็นไงครับผม อ๋อชุดขายเฉพาะฮาโลวีนราคาเต็มไม่ลดโอเคยังดีกว่าเจ็ดร้อยเนาะ อ้าว ทำไม skill ห้าเป็นเรียกหัวกะโหลกมาถุยวะ โอ้แต่ก็มันก็โอเคอยู่นะ เจ็ดเต็มสิบครับผม เขาบอกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรเอ้ยก็ไม่ถือว่าไม่แพงมากนะเพราะไอชุดทานอสตอนนั้นมาสองพันห้า skill หกเป็นไงครับเหมือนเดิมมั่งที่เป็นโซ่เต็มหน้าจอปะเอออันนี้ที่เราเคยให้สิบเต็มไปอยู่แล้ว โอ้โหอันนี้คือที่ที่สุดแล้วสุดยอดสมกับเป็นตัว คลาส เอส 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 ของ The Marvels นะครับ Ghost Rider นี่สุดยอดมากๆครับโอ้โหแม่เจ้า เจ๋งจริงๆเขาบอกห้าต่อ skill อื่นก็ได้ด้วยนะโอ้ทำให้ผมต้องวนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ มันมาสภาพแตกเลยไหน skill ห้า ระหว่างที่มันควงใช่ไหม อ๋อแล้วเราก็ขี่มอไซค์เล่นทำอย่างอื่นเล่นระหว่างที่หัวกะโหลกมันกำลังถุยอยู่ใช่ไหมโอ้สุดยอดว่ะอันนี้ โอ้โห สุดยอดครับผมกับ Ghost Rider อย่าลืมไปดูนะครับ The Marvel นะฮะไม่มีครับ <laughs> ไม่มี Ghost Rider ไม่เกี่ยวกัน แต่แค่ว่า uniform นี้มันมากระปิดกระปอยตอนนั้นเราเลยส่องทีเดียวก็สำหรับการส่อง uniform นะครับของ อ่า patch The Marvel นะครับก็ เท่านี้นะครับในส่วนของ Collection Uniform เนี่ยดูดิมันมาอันใหม่ยังมีอัปเดตยังนี่ The Marvels นะครับ นี่ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ patch หน้านะครับผมสำหรับ Marvel Future Fight ครับเจอกันครับผม